อืมรอดอยู่ซุมือ
อืมรอดหน้ารอดหลังรอดไปรอดมา
เออ
บ่ได้แท้อยู่เทิงหัว โอ้
โอ้
ย
เออ
ย
อะไรอย่างล่ะ
นี่อย่างละเลขกี่เครื่องหัว
เห็นบ่
เห็นเห็นเลยนะถ่ายเบอร์โทรเพิ่นน่ะเนาะ
โอ
สิเป็นห้ยัง
นี่
อืมแต่ว่ามันเป็นห้าสองเนาะออกห้าสอง
อืม
เอากับพ่อสอ
พ่อสอเพิ่นน่ะ
พ่อสอเกิดดิ
เออ
พ่อสอเพิ่นก็เว้าดูว่าซั่น
สองห้า
เออ
แม่นก็บอกว่าบ่ได้ส่งให้
อ่า
เอาอยู่ว่าซั่นน่ะพ่อ
เอ
สองห้า
สอพ่อสออยู่
อสองห้าสองสาม
อ่าห้าสองสาม
เออห้าสอง
บ่จะมันบ่ได้ย้ำตัวนั้นแม่นบ่
เออ
อ่าห้าสองสาม
ย้ำแต่อันหาสองสามเพิ่นจังหั่นแหล้ว
เออ
แล้วก็เลขปากว่าได้หาสองศูนย์
โอ
เออ้
ย
เออ
เมื่อนั้น
เลยปากบ่ได้เลยหาสองศูนย์หาสอง
เออ เออ เออ
หาแต่สองศูนย์
เออ
หาเพิ่นว่าปากบ่ได้
โอ
เลข้ปากไม่ได้บอกว่าได้พี่น้องหาสองศูนย์เมื่อนั้น
อืม เออ
โอ้
ปาดตัว
มันมีผู้ใดบ่บุ
โอ
อ่า
้
เงียบครับ
เงียบกัน
เงียบคักเลยล่ะครับ
อืม
เออ
เอาวันที่สองอยู่แล้วพี่น้อง
อืม เออ
เอาเอาใหม่งวดนี้
เอาบัดนี้เลขออกวันที่สองที่บัดนี้
อืม
เป็นว่าจังซั่นละ
ที่เอาถ้าฟังเบิ่งครับ FC ผม
อืม
หลังปีใหม่นะครับเนาะ
พูดแล้ว
อ่า เที่ยวเสียเดียวเรียบร้อยแล้ว ขึ้นเหล่าเตรียมกระสอบครับพี่ผม
ขายเขาวซื้อติ
เออไว้พูดแล้วอืม
กลับลงมาบ้านมาขายเขาวตัว
เออ ขายเขาซื้อเลยบัดนี้
เออ
โอ้ยก็สิบ่ได้ไปอยู่น้ำหุ่นเส้นซะบ่ได้เป็นนั่นน่ะ
เอออืม
เออ
อืม
เออ เอาไทยกรุงเทพลงมาบ้านมายามบ้านยามซองก็เลยขายเขาวปลอมตัว
อ่า อืม เออ
อืมโอ้บ่ต้องลงมาแล้วลูกเอ้ยแม่อยู่นี่สำบายอยู่
เฮ็ดยากที่ได้ติ
เฮ้อ
อืมโอ้เอา
อ่าครับ
ขันคู่เพิ่นเป็นจังไดหลวงพี่มันคิดจังไดอยู่ในหัน
อ่ะเปิดเบิ่งเอานี่
เออ
เปิดเจี๊ยบเจี๊ยบเปิดบ่
อืม
หืม
มันก็สิค่อยๆไงพี่น้องจับ
เออ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่า
จับดูดีๆจับ
แต่ว่า
เออคนวะ
เดี๋ยวฟังจะเพิ่งเปิด
นั่นน่ะจับพี่น้อง
เออจะพาเปิดเออ
จะเพิ่งเปิด
แม่พ่อเปิด
อ่ะเดี๋ยวไหนหลวงพี่
อยู่ทะเบียนรถ
ยังอีกบ่เนี่ยมันหลาย
ฮะ
อยู่ทะเบียนรถ
ขั้นเลยเลย
ทะเบียนรถได้อีกบัดนี้
ทั้งมอไซค์ทั้งรถ
มีมือนี่ละ
อืม
อ้าวทะเบียนรถมือนี่
แมน
ทะเบียนรถอะไร
โอ้มือนี่อยู่ทะเบียนรถ
แมนบ่รู้ว่ารถไผสองคันนี่
อ๋
โอ
โอ
บอกแต่
้
อ
้
ว่าอยู่ทะเบียนรถ
โอ้
คนละโตเลยเดี๋ยวมันคนละ
อ่ะ
เออ
โตดิอยู่ที่
อืม
อืม
อยู่ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
เอ้ามันมีตรงกันก็คือหาเก้าอะดิ
แมน อยู่ทะเบียนรถ
เออ
อ๋อ
มือนี่สิมามือนี้ทะเบียนรถคันใดเนี่ยสองคันเนี่ย
เออ
อ่ะ
คือคือจอดอยู่ไกลกันกับมือนี่
เออก็ใกล้ๆกันเนาะญาติมาขวางข้างกัน
โอ้ คนเราคนเราฟังเลยวันนี้
อืม
แล้วเอาลี่ไว้พูดรถ
อ่า
ไกลก็ไกล
เออ
เอาไว้ใกล้ๆ
เนี่ยมือนี่เออผมบอกว่าอยู่ทะเบียนรถว่าซั่น
อ่า
เอ้าคือว่าจังสันอยู่ทะเบียนรถ
อืม
อ่า
อยู่ทะเบียนรถ
โอ
เออ้ โอ
ทะเบียนรถ้
คันใดเบิ่งเอาคันใดออกแล้วคันใดหรือว่าถ้าได้ออก
เออ
อืม
อืม
โอ
เอาแต่ทะเบียนรถว่าติ
้ วันนี้อยู่ทะเบียนรถ
เพิ่นมาซื้อ
แม่น
อืม
มาหน่อยมามาเมมาอยู่น้ำเมนแหละ
เอาคันหนึ่ง
เพิ่นว่าบ่
ห้าศูนย์เก้าหกคันหนึ่งตัวไหน
แม่น
ห้าเก้า
เก้าห้าแปดสี่
อ่า
สามตัวโต๊ดบังหันละอืม
มักขั้นใด
เออนั่น
ไปสิขึ้นขั้นใดก็ขึ้นพี่
เออ
อืม
น้อง
เออ
เอา
ทะเบียนรถ
จะขึ้นขั้นใดก็ขึ้น
มันมอใส่คันหนึ่งแลนมาที่เบิ่งหนึ่งลืมเมือง
อืม
เออ
บ่เกี่ยวกัน
นี่
เออ
สองขั้น
แม่นบ่ได้มือกับเฮา
เออ
โอ้
อืม
ขั้นใดเพิ่นนั่งบ่จังสิแม่นบ่ปู
อืม
โอ
ขั้นใด้เพิ่นสินั่ง
เจ้าเนี่ยละคันใดเธอยัง
เออ
เดี๋ยวเจ้าคุกลงนี่แล้ว
อ๋อ
เออ
อืม
ดินทับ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 
โอ้ย
เออ
ทับสิ
อ๋อ
อื
กุมารลงคือหนุมานคุกฝุ่นเลยว่าติ
เออ
เอ้ยพี่น้องฟังเด้อ
เป็นกุมารคุกฝุ่นเออแล้วจะมาเถียงข่อย
คุณ
อ่า
เย้
ใส่เหียใส่ว่าติ
กุมัน กุมารคุกเขามีแต่หู
เสียหิตเสียหิตดูหลวงพี่
แซ่ฮีดแน่ๆดื้อหลาย
อืม
เขามีแต่หนุมานคุกฝุ่นของเจ้ามันกุมารคุกฝุ่น
อ่า กูมารคุกฝุ่นโอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
สู้ๆพี่น้อง
เออ
คือคือจังตั้งสายยางสันนอกบานนี้
อ่า
ข่อยข่อยข่อยอยู่พี่ข่อยคือหัวฮะ
เอาตัวชุดสูงนี่เก้าศูนย์สี่บอกแล้วพี่
อืม แม่น
ตีกว่าเพิ่น
เก้าศูนย์สี่วงกลม
สิเสียอ้าว
วงเล่นตัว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 
วงตะตองหัวรถเดี๋ยว
แล้วก็เอาแต้มแต้ม
ไผบอกงวดงวดนี้บ่บ่มาบ่มา
อ่า
เออ
แต้มตีเลย
งวดบ่มาสิมางวด
อืม
อืมตามมา
เอา เห็นบ่
มันสุกแล้วมันสุกแล้วมันสุก
อ่า
พี่น้องเตรียมแคปผู้ใดอยู่ในไร
อ่า อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
รีบไป หาไปเพื่อได้โตะ
แต่ว่า แต่ว่าอย่าลืมเด้อจะบอกให้เด้อตัว
ครับ
เพื่อไปโตน
ตับตำเหวตัวใดตัวถ้ำตัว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 ไทย
ตัวไทย
อืมตัวไทยตัวตัวไทยตัวถ้ำนั่นละ
ใช่
อ่า
นั่นละตัวนั่นละ
โอ้
ตัวใดตัวทำ
คนบอกว่า
หก
ทะเบียนรถ
หกเก้า
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถทะเบียนรถผู้ใดก็ถามเอาถามไอ้ซี่ไอ้ถามไอ้ช่องเพิ่นืเอา
อ ม อ
อืม
นั่นืละว่าอยู่ทะเบียนรถ
ม โอ้คนมาซื้อสั่นติ
แม่นทะเบียนรถทะเบียนรถ
อืม อืม
อืมทะเบียนรถนี่
ทะเบียนรถนี่ครับ
ท่านไหนนั่งท่านไหนนั่ง
เอาก็พิจารณาเอา
อืม
ทะเบียนรถนี่
อืม
โอ้
ทะเบียนรถเออกูไทยกูไทยทะเบียนรถ
หึ
กูไทยทะเบียนรถ
กูไทย
อะไรครับผมนึกงงอยู่ดิ
เดี๋ยวจะมาบอกน้ำข่อย
อืม
ไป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 พุ่นโอ้ยข่อยสิ
ไปยังไงไม่เฮียงไปด้วยคุณนะกูมานไปดิ้นลง
อืมหื
กูมานคุกฝุ่นมาสั่นพี่น้องสู้สู้
มตับมันเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคุกฝุ่นอีกหลายเต้าข่อยขี้ข้านเอาลงว่ะข่อยว่าเอาดินน้ำมนต์ข่อยจับโยนสาบุดิบัด
ตัวน้ำเลยเตี้ย
โดนน้ำ
โอ้ยนั่นน่ะสายเบิ่งสายบัว
ยัง
อ่า
เนาะข่อย
อีกแล้วค่ะ
พี่น้องเนาะ
ข่อยทำความ
อ่า
ข่อยเอาอันเขาก็ออกอ้อมข่อยดึงขึ้นอ๋อตัวลึกลึกๆเนี่ย
ฝากตอน FC สุขุมสุขคนครับผม อ่า
โอ้สายบัวนะบุกะ
อื
แมน
มอ่า
นี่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 
ฮะฮะ
นี่นี่
กูได้ก่อนลูกพี่
ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่
ใส่ใส่ใส่กูได้ก่อนลูกพี่
อัดนักอัด
อย่าลืมเด้อเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเนี่ยคู่เนี่ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกลับเด้อกลับน้ำเด้อนี่
โอ
โอ้กลับด้วย
้
เออ เนี่ยคู่เนี่ย
คู่สองคู่
อ่า
เนี่ยคู่เนี่ยกลับน้ำนี่
โอ้
โอ้ไปกลับไปแล้วต้องกลับน้ำ
กลับเอาเด้อกลับกลับ เออกลับนี่เอากลับดูกลับเรื่องเดนี่กลับเรื่องเดนี่
โอ้ เอ้า
กลับกลับกลับเลยสิ
เอา
หกหกเก้าเก้าตัว
อ๋อเดี๋ยวหกกลับยังล่ะ
เลขหัวเก่ามันกลับได้อยู่ตี
เอ้าที่
โอ้ย
จักแล้ว
เอาไปใช้อีกล่ะ
กลับไปกลับมาเก้าหก
มึงโอ้ยอย่างนั้นสั่นเหรอ
อืม เออ
เก้าเก้าหกหก
เออ
ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
ไปอีกแล้วพี่น้องบานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เออ
เลขของเก่ามันกลับบ่ได้
โอ้
ไปทางไหนคือกลับหมด
มันก็อยู่กับของเก่านั่นล่ะ
เออมันทำอะไรตี
อีกแล้วพี่น้อง
เก้าเก้าเอาเก้าเก้า
ไปไหนอีกล่ะฮะให้ว่างไหนอีก
เพิ่นว่าจังได
หกเก้านี่แล้วล่ะอัดตั้งนักรถเร็วเลย
เพิ่นบอกว่าจังได
อ่ะ
อืมโอ้
เพิ่นวางเดี๋ยววังหนึ่ง
ผีมีคนมาเทียมมาได้แท้
ฮะ
ฮะ
เพิ่นว่าเอาสิกลับจังไดล่ะหกเก่าน่ะให้เก็บ
อ่า
กลับหกเก่าพะนะ
จากบ่เหลียวหมู่เจ้าแล้วโอ้โหน้ำหมู่เจ้าแล้วก็บ่ซั่นนะ
โอ้ บางหนึ่งหั่นพี่น้องเอ้ยจับตาเบิ่งดีๆน้ำสับสนหมดเลยโอ
โอ้ อื ม้
เพิ่นบอกยากกันนำหกเก่านี่ล่ะค่ะ
อ่า
โอ้เมื่อย
อื
โอ้
ม
ปากแห้งเลยข่อยเทื่อนี้
โอ้นั่นเป็นจังไดล่ะ
โอ้
เอ้ยบ่เสียเหตุกุ้มารในบางหนึ่งหั่นบ่ได้แท้โอ้ยบ่ไหวแต่นำกุมาร
โอ เพราะว่าตัวนี้เน้นเลยพี่น้องกลับบ่ได้
เออ กลับไม่ได้
อ่า
ไปวางได้เนี่ย
เอ้า
เพราะว่ากลับบ่ได้ครับ
หูวิ่งเลยบางหนึ่งเนี่ย
มีแต่ มีแต่ตัวนี้แหละที่ว่ากลับบ่ได้นะคะ
มันมากวนเลยเหรอกูมาไหนแล้วมากวนเลย
เออ บ่ไหว
เออ
โอ้
เลยเนาะเสียหีจักบาทนึงนะเออนั่น
เอาเงินมันดื้อนะ
นี่นี่นี่
ดื้อ
ตัวนี้อะกลับ
เราเป็นวางเด
ขึ้นมากลับบ่ได้
บ่ได้กลับบ่ได้
มากลับจังใดสิกลับจังใดสิกลับบ่ได้ว่าว่าเก้าหกก็บ่ได้ดอกมันว่าเนาะ
อืมว่าหกหกกับบ่แม่น
หกหกก็บ่เอาอีกจัง
อืมกลับบ่ได้กลับบ่ได้
กลับบ่ได้
เพิ่นบอกให้เพิ่นบอกให้กลับเดี๋ยวตีละเพิ่นบอกให้กลับเบิ่งบอก
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้กลับ
บ่ได้ว่าตีลังกาดิ
เพิ่นบอกว่าให้กลับนั่นละ
ผมก็เลยว่าเอาเป็นหกหก
หกหกก็บ่ได้อีกเก้าเก้าก็บ่เอา
หกหกบ่หกเก้าบ่อ่าหกเก้าเก้าเก้าบ่
นั่นน่ะมันอยู่หั่นละเว้ย
กลับบ่ได้เพิ่นว่า
อยู่หั่นละอยู่หั่นละ
อ๋อ
โอ้
นั่นละ
มันกลับขึ้นเลยพี่น้อง
หก มันมีมันมีสังเกตเบิ่งเลข
อ่ะ
ฮะ
สังเกตเบิ่งดีๆ
ครับ โอ้
หกสองตัวเก้าตัวหนึ่งกับสามตัวเดียว
อืม
อืม
หกสองตัวหก
หกสาม
สองตัวหก
ถ้าตีลังกาเป็นไปสามตัวตัวเดียวนะเก่าอะ
สองตัว อืม
หกสาม
สามตีลังกาประเด็นน่ะนะ
โอ้ อ่า
เอามันก็หกเก้ากับหกสามเพิ่นนี่แหละพี่น้องจังบ่หลายชุดต่องวดชุดต่องวดฟังเอา
อ่า อืม
แต่ว่านี่คือกลับบ่ได้ว่าซั่นว่าหกหกกับบ่แม่นเก้าเก้ากับบ่แม่นแม่นหยัง
อืม
มันก็มีแค่
แม่นแต่หกเก้า
ฟังเบึง
อืม
มันก็มีแค่เลขก็มีแค่หกเก้า
อ่ะ
อ่ะ
หกเก้า
อ่ะ
หกหกเก้าหกสามก็มีแล้วแมันบ่
อ่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เหลือคู่อีกคู่หนึ่งตัวใดนั่นน่ะเหลือเก้าสาม
โอ
โอ้
้
ยนัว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 เขียนเขียนเขียน
อ่ะ
เหลือเก้าสาม
เขียนเขียนเก้าสามพี่
โอ
โอ
น้อง้
้
ปาดโทษขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป
ไปแล้วเด้อบาดนี้
อ่ะ
มันจบแล้ว
แล้วบัด บ่มาอีกแล้วพี่น้องบ่
อ่ะ
อืม
มาอีกแล้ว
โอ้
ไปแล้วพุ่น
ไหลแล้ว
อ่ะ
เก้าสาม
อ่ะ อ่ะ
อืม
โอ้ยคุณพี่น้องไปแล้ว
เออ
โอ
โอ้
้
อาเนี่ย
อืม
อืมอืม
เอาเอาไปหอยไว้นี่ก็แล้วกันเต็มจ้ะ
อืม
อืม
โอ้เกือบบ่หลุด อันนี้กลับบ่ได้กันย้อนแม่นนี่เพิ่นว่าหกหกเก้าเนาะ
อืมอืม
อืม
อันนี้ อันนี้โอ้เพิ่นอยากให้นำมันนี้ว่าบอกง่ายๆบ่ต้องกลับ
เออ
เอาไปเลยหกเก้านี่
โอ
เต็มเต็ม้
อื้ม
แต่แต่กลับก็ตัวนี้เนี่ยหกเป็นเก้าสามว่าเก้าเก้ามันมาที่ห้องวานบ่เก้าเก้าบ่แม่นหกหกบ่แม่น
อ่า อ่า
สิเก้าหกก็บ่เอาอีก
อืม
ให้มันกลับตัวนี้กลับหัว
อืม
อืม
เอาพี่น้อง
นะ
อืม
หลวงพี่เต่าเก้าสาม
ครับ
อาดฟาดเป๊ะๆเลยมื้อนี้
ชุดเต็มฟาดเป๊ะๆบ่ได้หิมลงดิน
ฮะ
อืม
ฟาดเป๊ะๆ
หกเก้าสาม
เออ
อืม
อืม
เอ้าแม่นตัวหกเก้าสามตัว
อืม
อืม
สามตัว
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดรถพี่น้องหมุนในนี้ละ
นั่นนั่นละได้สามตัวได้สามตัวพร้อมพุ่นละเพิ่นว่า
เออ ได้สามตัวคนแล้ว
อ่า
อ่า
เอาอยู่ในชุดนี้ละพี่น้อง
แต่ว่าก็ อืม
ตัดมาให้แล้วนี่จังสีจังสี
อื
อ๋อ
เอาบ่ทันได้อันนั้นดอกตองวดนี่พิจารณามึงแต่เพิ่นอยากนำตัวตัวนี้กับตัวนี้อยู่อยู่นี่
ม อืม อืม
อืม
อื
อืมพี่น้องเอา
ม
อืม
แคปเลยอ่าแคปเลยหลวงพี่เต่าหลวงพี่เต่าพี่น้องหลวงพี่เต่าโอ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
อืม้ บาดโอ้
อืมไปแล้วเขาขุดดีแล้ว
ตบปัวปัวผลแล้วครับ FC ครับผมอืมอ่าแคปหน้าจอไว้ครับสำสำหรับ FC ที่อ่าติดตามแนวทางของหลวงพี่จอเอ่อหลวงพี่เต่าสายเขมรครับอืมอ่าสุขมันลำด้วยนะครับเนาะอืมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตั้งแต่ต่องวดเพิ่นกะว่าวิหกสองตีนยุ้มป้ายมาให้ครับ FC ครับผมอืมแต่เฮาก็ตีเอาว่าเป็นเพิ่นก็มาตีเฮาว่าเป็น อ่าตอนนั้นเนาะครับเนาะกันเฮาตีว่าวิหกมันก็หกอยู่แล้วสองตีนก็หาสองกับสองอยู่แล้วครับ ตีนก็หาแล้วครับพี่ผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สุขมาลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม。